ซึ่งผมเชื่อมากเลยว่า2 step อันเนี้ยมันต้องได้เว้ยท่านผู้ชม ไม่น่าพูดเลย อ่ะ slot buff ข้ามเลยนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วในเกม SAOIF นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้เราจะมาเปิดกาชากันนะครับ ก็กาชานะครับที่ผมจะเปิดในวันนี้เนาะก็จะเป็นตู้ธีมแนวกระรอกนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกในคลิปอัปเดตข่าวสารเนาะว่าผมจะมาเปิดนะครับนะสำหรับตู้ธีมแนวกระรอกนะครับ หลังจากที่อัปเดตเมื่อวานนะครับทางเกมเขาก็ได้ทำการเพิ่มตู้ใหม่เนาะก็คือจะเป็นตู้ธีมแนวคนเตือนภัยเนาะซึ่ง มีการปรับเปลี่ยนด้วยนะครับก็คือ skill ของยูกิเนาะถ้าเป็นของการอัปเดตข่าวสารนะครับ skill ยูกิเนี่ยจะเป็น slot buff ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยน skill ยูกินะครับกลายเป็น skill ค้อนนะครับนะสำหรับ skill ของยูกิเนาะนี่เขาเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่ง เป็นค้อน buff นะครับสำหรับ skill ยูกิเนาะก็คือจะเป็นการ buff ธาตุน้ำนะครับให้กับเพื่อนในทีมนะครับนะแล้วก็มีการลดค่าความเสียหายนอกจากธาตุน้ำด้วยอีก 30% เนาะสำหรับ skill ยูกิก็คือเป็น buff นะครับให้เราเปิดนะครับอันนี้เป็นค้อนเนาะนะฮะส่วนเอกิวอันนี้เป็นขวานนะครับเป็น axe นะครับนะฮะก็ skill เหมือนเดิมเลยนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับใครที่ยังไม่รู้ skill ก็ไปดูที่อัปเดตข่าวสารได้นะครับนะอ่ะฮะก็แน่นอนนะครับตู้ที่เราจะมาเปิดในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้ธีมแนวกระรอกแน่นอนนะครับนะซึ่งตู้นี้ก็ การันตีอยู่ที่3 step เหมือนเดิมนะครับก็ถามว่าผมอยากได้ skill อะไรเอาจริงๆนะ ไม่อยากพูดเลยว่าอยากได้ skill อะไรแต่ว่า สิ่งที่ผมหวังของตู้นี้เนี่ย คือมีทั้งหมด2 skill นะครับก็คือ skill ธนูของชินอนกับ slot buff ของน้องยุยเนาะก็คำถามคือทำไมผมต้องหวัง skill 2 skill นี้ใช่ไหมเพราะว่า2 skill นี้เนี่ย อ่ะเริ่มจาก skill ธนูก่อนเลยคือ skill ธนูอ่ะคือผมเล่นอยู่แล้วนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง skill ธนูของชินอนเนี่ยเป็น awake เป็น awake แบบดาวม่วงนะครับนะซึ่งผมก็อยากได้ไงเพราะว่ารหัสเนี้ยเนี่ย ไม่มี skill awake ดาวม่วงเลยนะครับนะถ้าเป็นรหัสใน Facebook เนี่ยคือมีเยอะเลยนะครับสำหรับ skill awake ดาวม่วงซึ่งรหัส Facebook ตอนนี้เนี่ยคือมันยังเข้าไม่ได้เลยนะครับซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเข้าได้เมื่อไหร่นะครับแล้วก็ skill ของน้องยุยก็เป็น slot buff ที่เรียกว่าดีมากถ้าไม่มีลด attack เรานะอ่ะเดี๋ยวผมขอไปดูแป๊บหนึ่งว่า เขาเอา โอเค ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ลด Attack ยังอยู่นะครับ ซึ่งถ้า skill ของน้องยุยนะครับ ถ้า ไอการลด Attack เขาเอาออกไปเนี่ย อันนี้คือมันจะดีมากครับสำหรับ skill ของน้องยุยเนาะซึ่ง skill ของน้องยุยเนี่ยคือมันดีตรงที่ว่าคือเมื่อเรากดปุ่มสวิตช์เนี่ยจะเพิ่มค่า stack บนหัวของเราอีก 50 stack นะครับ อันนี้คือดีมากนะครับสำหรับ skill ของน้องยุยเนาะซึ่งมันทำให้เราแบบว่าตีแรงขึ้นนะครับนะทำ damage ได้แบบได้แรงโคตรๆเลยครับนะสำหรับ skill ของน้องยุยอันนี้นะครับ ซึ่งถามว่ามันแรงตรงไหนครับพี่มันแรงตรงที่ว่า stack บนห่วงเราเนี่ยคือมันจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็คือยิ่ง stack เพิ่มมากยิ่งขึ้นอ่ะไอการทำ damage ของเราอ่ะมันจะแรงยิ่งขึ้นนะครับนะถ้าผมพูดผิดเนี่ยคือต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่า มีเพื่อนผมบอกมาแบบนี้นะครับ ก็คือตอนที่ผมกลับมาเล่นแรกๆอ่ะคือผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้พอเพื่อนมันบอกอย่างเนี้ยก็โอเค เข้าใจแล้วนะฮะ <laughs> นะครับอ่ะก็สำหรับ ตู้นี้ก็กำลังตี3 step เหมือนเดิมนะครับ ก็ผมก็แค่2 step แค่นั้น เดี๋ยวไปหาเพชรเพิ่มก่อนนะครับนะ ฮะซึ่งคลิปนี้จะเปิดก่อน2 step นะครับ แล้วก็ค่อยไปเปิดนอกรอบอีก1 step เนาะว่าจะได้ skill อะไร ซึ่งผมเชื่อมากเลยว่า2 step อันเนี้ยมันต้องได้เว้ยท่านผู้ชม ถ้ามันไม่ได้เนี่ย ก็คงต้องบอกว่า อ่ะโอเค <laughs> นะครับอ่ะ ไอ พวก rate อะไรพวกเนี้ยอย่าไปมอง พอมองปุ๊บ เราก็จะแบบเอ๊ะมันออกเยอะจังเลยนะอะไรแบบนี้อย่าไปมองครับ เรามองที่ดวงของเราว่าดวงเราเนี่ยมันดีหรือเปล่า อะไรแบบนั้นนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าเนาะไป step แรก go อยากได้ที่ step แรกจังเลย คือ step แรกเนี่ยคือมันมีโอกาสหลุด rate อยู่แล้ว โอเคข้ามเลย <laughs> ไม่น่าพูดเลย อ่ะสล็อต buff ข้ามเลยนะครับ อ่ะข้ามเลย มันจะให้ไหม อ่ะขวานไม่มีข้ามเลยครับ อ่ะ slot buff ข้ามเลย ไม่น่าได้มั้ง step แรกเนี่ย อ่ะโอเค เรากด skip เลย ฉันว่าแล้วโอเคก็ step แรกก็ผ่านไปนะครับ step ถัดไปเนี่ยต้องได้แล้วนะ bye ไม่เคยได้2 step สักทีหนึ่งอะที่เป็นหน้าตู้นะ ผมขอหน่อยนะครับ อ่ะ มาเรียบร้อย <laughs> 2 ดาว 2 ดาว อ่ะข้ามเลย ไม่น่าได้ดูแล้วเนี่ย อ่ะดาบ โอ้โห อ่ะข้ามเลยครับ ยังไงก็เกลืออยู่แล้วนะฮะ ขอบคุณมากครับ ไอ ไปเปิด นอเก็บนะครับ ไม่รับเลยเว้ย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ มันต้องการันตีจริงๆอ่ะนะมันถึงจะได้นะครับสำหรับเกมนี้ก็เดี๋ยววันที่2นะครับจะมีอัปเดตส่วนของกิจกรรมวันวาเลนไทน์มาเนาะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้เกลือชิบหายเลยบ๊ายบายครับพี่เกมผมบ๊ายบายจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะบ๊ายบายครับ